มาหอดไห้บ้าผู้มาลืมแว่นนะ
ดังไฟแล้วนะ มีเสื้อแว่นกะ
มีเชื่อเชื่อก้อยขี้ดินแห้นี่ซ้ำเต็มหน่อยตานะ
เคยจะสลบแล้วเป็นปลาแล่
ที่นี่พ่อมา
เมื่อละ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เลยก้นก็แห้งโอ้โหมา
จักก็มีก้นหมด
มาได้แล้วเด้
โอ้ยดึงมีแห้งแล้วค่อยติดสะบัดเดียว สุดยอด ห้างกระสอบออมแน่นอนคอนเทนต์ทำเลย
เอาอันโฮซิเคอร์นะมาเซอร์โคหมูป่าอันพออันค่อยได้มาแต่เมื่อวานนี้เพิ่นได้หมูป่าแล้วก็มาเลย เอาสิเอาโฮซิเคอร์นะบัดนี้ มีไหมนะมาอยู่ดีเวละ ป้าดน้ำนะ เมื่อวานนี้แม่ค่อยเอาน้ำลายเมื่อไง ตึกที่ลุงได้เมื่อไง น้ำมันขึ้นมอดลุงไหมก็มาอยู่พี่ มันไหลโฮมเดียว น้ำพายจนจะเต็มละ อ๋อจนจะเต็มมันเต็มแล้วสินี่ พายตัวนี้กะ ปาเต้ สิเคยตอนหอปุตอนนั้น กับน้องค่อยนะปุตอนนะ ลงมาเอาสิเคอก่อน เช็ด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  เกือบห้า เอา คือออกไม่ได้วะ เอาอยู่หันอีกโหนะ นี่โหซิเคอร์เขานะ ในสองของหอกับซิเมอร์ หาเฮ็ดกิน เยอะอันโคอัน สมองมันบอก แล้วพอจะโคสมองมันสมองหมูป่า
ป่าแซ่บนะ
อืม
มันบ่มีสุด
สมองมันจุไผ่เฮาก่อนบัดนี้
โอ้ยมีหลังกะตีบอกว่าอยู่นี่ว่าเอาให้นี่
เออเออเออ มีไผ่ก่อน
โอ้ยอยากเกมพร้อมให้ไง บนควายที่เขาคุยอยู่ในดอนนั้นในดอนหน้าผายนะ
ก็จะสุกละ
มีน้อยๆนะทุก
น้ำมันแห้งคัก
มันเริ่มจะสุกแล้ว
คน
สมองมัน
ฮัลโหลนะ
โอ้ยได้แล้วนะโลนึงนะ
เงินง่ายเนาะ
มา
แต่อีกถึงฮานอยก็ได้โล
นี่โมเอามาจี้เลยน่ะมันได้ลายเลย
เอาน้ำมันแตะ
อันนี้พูดแล้ว เออเยอะว่ะ
จ้ะ ไอ้พุทธคุมอันนั้น
คุมเบอร์
คุมรักอันนั้นมันจะทำรัก
ไม่รู้มือเว้ย
แม่ปรุงได้บ่ได้เอามือเสือไม่ได้กิน้เนี่ย
โอ ยจะเจอได้
เก็บของคนขี้
เก่งนะ ได้
คือตอนนั้น อันนั้นปลาได้เพิ่นออกปลาดิหม้ออันนั้นล่ะ
เอาบ่วงจอดนะหูมันหักปูกองคนขี้
สุกแล้วนะมัน โคหมู ป่า
นี่มันไม่พูดนะ
แล้วก็
ได้เลย ไม่มาดังมากปลาคำแห้งเลย
อืม
ตักแกงนั่นตักโคหมูป่า
แต่ละตอนนะกว่า
<laughs> ตอน
เคือทำไปเลยเลย
ตอนก็ รุดออตโบ ตอนมันเยอะโพด
มากูมาเอ้ยกินแล้วไร เออมาพูดเนี่ย
มึงไม่เจอน้ำ
ข้าวแล้วมัน
เป็นมันขี้ กินแล้วเลิกไปได้เอามาลงเลย
แกเปิด อีออกมาบ่
เนาะแล้วเปิด
ยากก็ห่อนเกินอ่ะ
เดินมันเยอะจำมันเยอะ
อยากกินมัดจงแต่มอเฮอ
คือตาบูจิเกอร์ใครแห่ มองมันเนาะ
มันขึ้นมาเลย
มันขึ้นเหลือจิเกอร์ไงน่า
ฉันเอาอยู่เขา โดยนะ
โยนเนี่ย อันรับไม่ง่ายมันไหม
ปองกับยาวความ ควายไปฮอดเบิ่งนะ
ไม่ได้
หน่อไม้
ไม้ยังไม่มีป่ะ
ดงมันง่ายมันง่ายของมัน
ไม่กินบ่ เออ
ควายไปฮอดควายฮอดจะไปเลย ขณะอยู่ด่านพระจันทร์ให้มีจะกก
เวลา
ควายเว้ย นี่มีจะก่อหรือไม่นะมีแต่อันมันหัก
ควายเพื่อ ถ้าผู้
ฮัลโหล